จากคนกลุ่มเล็กๆที่ไม่เคยนั่งรอโอกาสจากภายนอกหากแต่ลงมือทำด้วยกันอย่างจริงจังจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ใหญ่ผู้สูงอายุและเด็กเยาวชนเพื่อชุมชนนาดูนแห่งจังหวัดมหาสารคาม ถ้าเราตั้งกระติบข้าวแบบนี้คุณจะเห็นเหมือนเราไหมภาพของคนกำลังอ้าปากค่ะและนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ หุ่นกระติบหรือหมอลำหุ่นกระติบถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของคณะเด็กเทวดาที่เกิดขึ้นณชุมชนนาดูนซึ่งเกิดจากการผสมผสานการละเล่นพื้นบ้านโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อเป็นกิจกรรมและการละเล่นของเด็กๆและคนในชุมชนจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาวนาดูนมาจนถึงทุกวันนี้
เริ่มแรกเลยเนี่ยคือคือมารู้จักจังหวัดมหาสารคาม โดยการที่เรา ผมกับทีมงานเนี่ยมาทำละคร ละคร กับกรมคุมประพฤติในในในจังหวัดมหาสารคาม กับเยาวชนที่ติดสารระเหยในจังหวัดมหาสารคามเราก็ทำเรื่องกระบวนการการเรียนรู้เรื่องศิลปะแล้วก็การละครมาเราก็พยายามที่จะ เอากระบวนการพวกนี้มาพัฒนาศักยภาพตัวเด็กเอง แล้วก็ฝึกทักษะให้ตัวเด็กด้วยทีนี้ก็ทำอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งในในตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามก็มีโอกาสมาที่ตัวอำเภอนาดูนตอนนั้นมาดูการแสดงของคณะศิลปินพื้นบ้านเองเขาเล่นหนังบักตื้อมันก็เป็นภาพจำตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยผมเคยดูแค่ครั้งสองครั้งที่ที่ที่บ้านเกิดตัวเองทีนี้พอมามาดูตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกประทับใจในเรื่องของศิลปะพื้นถิ่นที่เขามีอยู่แล้วเราก็อยากจะเอาภูมิปัญญาหรือเอาเรื่องของการแสดงพวกนี้มาถ่ายทอดกับเด็กๆที่อยู่ในชุมชนก็ทำละคร ก็เน้นไปถึงถึงเรื่องละครหุ่นกันก็ทำเป็นละครหุ่นผ้าทำเอานิทานพื้นบ้านมาทำก็เล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เห็นว่าเด็กๆมันก็แบบเขินอายแล้วมันรู้สึกขัดขัดอยู่ก็เลยถามเด็กๆว่าอ้าวถ้านึกถึงการแสดงจริงๆเนี่ยเด็กๆเองเนี่ยเขานึกถึงเรื่องอะไร เด็กเขาบอกนึกถึงเรื่องหมอลำเพราะว่าเขาดูอยู่ตลอดก็เลยอ้าวต่อไปนี้เราทำหมอลำกันแล้วก็สืบไปในตัวหมู่บ้านเองว่ามีใครที่เป็นพ่อครูหมอลำที่สามารถมาสอนเด็กได้ เราก็ไปได้พ่อครูทองจันทร์ปลายสวนซึ่งแกเป็นศิลปินที่ร้องหมอลำได้แล้วก็เป็นศิลปินที่สามารถแต่งกลอนลำได้ก็ไปหาพ่อครูที่บ้านแล้วเราก็เล่าว่าเราอยากจะทำงานกับเด็กโดยการเอาเอากระบวนการพวกนี้มาพัฒนาตัวเด็กเองพ่อครูแกก็ก็ก็ดีใจและแกก็มาเลยพอเด็กๆเองเขาได้ฝึกร้องหมอลำแล้วเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรื่องศิลปะพวกนี้พ่อครูแกก็บอกว่า นั่นแหละคือแกก็แก่ละแกบั้นปลายชีวิตแกแกก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้เรื่องศิลปะการร้องหมอลำหรือหรือการร้องพญาหรืออะไรเงี้ยให้กับลูกหลาน
หลายคนอาจมองว่าหัวใจสำคัญของหมอลำหุ่นกระติบคือความสนุกสนานที่สร้างความบันเทิงใจให้กับผู้ชมเท่านั้น หากแต่แท้จริงแล้วหมอลำหุ่นกระติบถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อให้เด็กในชุมชนได้สืบทอดศิลปะการแสดงหมอลำต่อไป ขณะเดียวกันยังได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจสอดแทรกคำสอนคติธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆให้ซึมซับและกล่อมเกลาจิตใจไปพร้อมๆกัน
กระบวนการเรียนรู้พวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อให้เขาได้รู้จักตัวตนตัวเองโดยการใช้งานศิลปะต่างๆมามาพัฒนาตัวเขาเมื่อพัฒนาตัวเขาเสร็จแล้ว เขาเองเนี่ยก็ไปพัฒนาคนอื่นต่อคือกว่าจะมาเป็นละครเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมันผ่านเรื่องราวกันมาเยอะนะมันหนึ่งแล้วมันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มมันต้องมีความรักความสามัคคีคณะเราก็ไม่ใช่คณะที่มันมีทุนใหญ่บางทีเราก็ต้องแบบขนขวายหาทุนมาเพื่อจะกินเพื่อจะอยู่เพื่อจะสร้างงานศิลปะพวกนี้มันต้องมีมีวินัยมีความรับผิดชอบกันแล้วก็พอทำได้สักพักเขาบอกว่าในขณะที่เด็กๆเองพูดกับผมนะเขาก็เดินมาในขณะที่เขาสร้าง ละครเองนี้ ละครเองก็ได้สร้างเขาขึ้นมาด้วย เพราะว่าเรื่องราวที่เราเอามาเล่นเราก็ไม่ได้บอกเด็กตรงๆไปเลยว่า ฉันอยากจะสอนเธอเรื่องนี้นะ พูดเรื่องนี้กับเธอนะ คือผมจะไม่พูดคือคือจะให้ตัวตัวตัวเด็กเองเขาได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่ณตอนนี้แม้กระทั่งนิทานหรือละครที่เอามาเล่น พ่อครูเองแกก็มีมีมีคำสอนหรือมีนัยยะแฝงไว้ในเรื่องราวของหมอลำ อ่าแล้วก็เรื่องราวของเรื่องที่เราจะเล่นด้วยอย่างเรื่ององคุลิมานก็เป็นเรื่องของการกลับตัวกลับใจของคนที่กระทำผิดเขาก็เล่นไปเรื่อยๆเขาก็เล่นไปเรื่อยๆท่องกลอนได้สังเกตตัวละครตัวนั้นพฤติกรรมของตัวละครตัวนั้นเขาก็รู้สึกเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่ที่เด็กในในช่วงสมัยวัยรุ่นของเด็กกลุ่มนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยโอ้มีทั้งร้านเกมมีทั้งแว้นรถมีมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยก็คือก็คือ ก็ไม่ได้ไปห้ามเขาหรอกแต่ให้เขาได้เรียนรู้เองนะว่าถ้าคุณ มีพฤติกรรมแบบนั้นผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะไรไงเขาก็ได้ได้ซึมซับจากเรื่องราวพวกนี้เอง
เสน่ห์ของหมอลำอีหลีแล้วก็คือ มันเป็นการนำนำผญาเนาะ ที่เป็นภูมิปัญญาของคนอีสานน่ะมามาใส่ทำนองให้เป็น บทกลอนการขับขานเพราะว่าความเป็นตัวตนของคนอีสานคือความสนุกสนานความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของหมอลำก็คือ เป็นการถ่ายทอด ถ่ายทอดตัวตนของคนอีสาน ผ่านออกมาผ่านออกจากการแสดงที่สำคัญคือมันมีความไพเราะเสนาะหูเนาะแฝงคติแนวคิดต่างๆนะครับอันนี้คือผมมองว่าเป็นเสน่ห์เสน่ห์ของหมอลำคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเจ้าของออกมาของคนอีสานครับ
ครูเซียงปรีชาการุณ นักการละครหุ่นที่ออกเดินทางมาเพื่อทำละครให้ทางโรงเรียน จนได้เริ่มผูกพันกับเด็กๆ อีกทั้งยังเชื่อมั่นว่าศิลปะจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆได้ในระยะยาว แต่การพัฒนานั้นจะเกิดขึ้นได้ หากศิลปะถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนได้อย่างแท้จริง
อืม เอ้ ได้กินยังเว้ยเฮ้ย ไอ้กินนี้มันกินยังไงเดี๋ยวดมเบิ่งจะบาดกันนะ เออ เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ข้าผู้นั้นมันต้องล้มเท้าตายเจ้าเตรียมรับฤทธานุภาพจากค้อนของข้าเดี๋ยวนี้เถอะ ตายแท้แน่นอนเตรียมตัว ไปเร็วค้อนข้าว่าเพื่อนค้อนข้าไม่ได้ฟังเสียงหยังยากฟังแต่เสียงดังแอะเพียเดียวก็ตายเลย
จากกระติบข้าวที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนอีสาน สู่การสร้างสรรค์เป็นศิลปะ ผสานกับนิทานพื้นบ้าน กลายเป็นละครหุ่นที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ทุกคนในชุมชน ทุกเพศ ทุกวัย ต่างร่วมมือกัน จนทำให้ในที่สุด ละครหุ่นกระติบ กลายเป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมชนนาดูน การเล่นละครหุ่นกระติบเพียงไม่กี่นาที แต่ทว่ากว่าจะได้ละครหนึ่งเรื่อง เด็กๆต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก ทั้งการฝึกการอ่าน การคิด การเขียน รวมทั้งทักษะอีกหลากหลายด้านด้วยกัน ซึ่งศาสตร์ของละครถือเป็นเรื่องใหม่ของเด็กอีสาน ที่ยังคงอาย ไม่กล้าแสดงต่อหน้าคนหมู่มาก อีกทั้งพ่อแม่บางคนยังมองว่าการแสดงเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง
แรกๆตัวผู้ใหญ่ในชุมชนเองเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องของศิลปะเรื่องของอะไรซึ่งชาวบ้านเองกับวิถีเองเนี่ยก็ก็ไม่ได้คุ้นคุ้นกับเรื่องพวกนี้ยิ่งเป็นละครแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าอ๋อมันก็เป็นแค่ไปเต้นแรงเต้นกากันอะไรเงี้ยมันเป็นเล่นๆเพราะว่าคำมันบอกว่าเล่นละครแต่พอทำได้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วเขาเห็นพฤติกรรมลูกหลานเขาที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมา กว่าจะมาเป็นละครเรื่องหนึ่งเนี่ยเด็กต้องอ่านบทมันต้องฝึกอ่าน มันต้องฝึกเขียนต้องฝึกคิดต้องฝึกจินตนาการเรื่องดนตรี อ่ะคุณไม่ชอบแสดงใช่ไหมคุณไม่ชอบอยู่ด้านหน้าแต่ฉันชอบตีกลองฉันชอบเล่นพิณเป่าแคนเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นหรือแม้บางคนชอบวาดรูปเขาก็มาวาดรูปมาออกแบบตัวละครให้เพื่อนอะไรเงี้ยก็พอทำได้สักสักพัก ชาวบ้านก็บอกว่าอันนี้ลูกเขาเปลี่ยนไป อ่าไม่ติดมือถือแล้วแต่ก็เล่นเป็นบางครั้งแต่ไม่ใช่ทั้งวี่ทั้งวันอะไรเงี้ยก็แบบก็แบบเวลามีมีกิจกรรมผมเข้ามาในพื้นที่เด็กๆเขาก็จะวิ่งมาหาเพื่อจะมาทำกิจกรรมมาพาวาดรูปมาพาอ่านนิทานมาพาท่องกลอนผมก็มองนะว่าต่อไปเนี่ยมันก็คือกำลังหลักสำคัญของหมู่บ้านเลยไม่ใช่ว่ามาเล่นละครกับผมจบออกไปหรือโตไปแล้วคุณต้องไปเป็นนักแสดงไม่ใช่คุณจะเป็นอะไรก็ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ย ให้คุณรู้ว่าพวกคุณคือใครให้ค้นหาตัวตนตัวเองให้เจอก่อนแล้วก็ใช้ศักยภาพที่ตัวมีแล้วก็ผ่านการเวลาในการฝึกฝนเนี่ยแล้วก็สะสมประสบการณ์ต่อยอดอีกอย่าง กลุ่มผู้ใหญ่แล้วเมื่อผมทำเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็ไปเป็นครูเป็นเป็นครูดนตรีพื้นบ้านเป็นเป็นครูภาษาไทยครูวิทยาศาสตร์ แต่ก่อนหน้านี้คือเขาผ่านกระบวนการพวกนี้มาเขามีทักษะเรื่องของศิลปะเรื่องของวัฒนธรรมเขาก็กลับมาช่วยเรา
ด้วยมนต์เสน่ห์ของหมอลำอันเป็นภาษาที่คุ้นเคยในท้องถิ่น จึงทำให้เด็กๆกล้าที่จะแสดงออกมากยิ่งขึ้น การผสมผสานที่ลงตัวของพ่อครูหมอลำ ซึ่งอยากให้ลูกหลานได้สืบทอดวัฒนธรรม เมื่อเด็กเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกับทำให้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ และเมื่อได้ขึ้นเวทีแสดง เด็กเหล่านั้นจึงรู้สึกปลอดภัย ทั้งนี้เพราะเขาไม่ได้เป็นคนแสดง หากแต่เป็นหุ่นละคร ซึ่งทำหน้าที่เป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมด ดังนั้นครูเซียงจึงได้หยิบยกเรื่ององคุลีมาน บุญบั้งไฟ พญาแถน พญาคันคาก พระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าเทวทัต ด้วยการดึงตัวละครและปริศนาธรรมจากฮูปแต้ม ซึ่งเป็นภาพฝาผนังจากวัดท้องถิ่น ไปจนถึงการนำเรื่องราวในชุมชนของเด็กๆ ถ่ายทอดออกมาเป็นบทละครหมอลำหุ่น
ในช่วงเริ่มต้นของ ของการทำกิจกรรมกับเด็ก ในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับก็จะมีความยากอยู่เด็กที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นเด็กที่อยู่ในสังคมเกษตรกรรมนะครับก็จะเป็นเด็กที่ช่วยงานผู้ปกครองที่บ้านบ้างเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ มีความสนใจนะครับเป็นเด็กผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแล้วก็จะเรียนรู้เอาภูมิปัญญาของท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้สั่งสมให้กับเขา นะครับก็พยายามที่จะปลูกฝังให้เขาได้พยายามเปิดใจให้รับเอาสิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากในบางทีนะครับเพราะว่าบางคนก็เริ่มจากศูนย์แต่เด็กบางคนอาจจะมีพรสวรรค์อยู่บ้างในเรื่องของการทำงานศิลปะหรือแม้แต่เรื่องของการขับร้องเพลงหรือว่าการร้องหมอลำหรือการเล่นดนตรีก็ดีแต่สุดท้ายแล้วนะครับเด็กที่ มีพรสวรรค์หรือไม่มีพรสวรรค์สุดท้ายแล้วเราก็ พยายาม จัดให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ให้เขาทำเป็นทุกอย่างอยู่ในครบองค์ประกอบของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา
เมื่อหุ่นดูแลชุมชน ชุมชนก็จะกลับมาดูแลหุ่น ภายใต้มนต์เสน่ห์ของศิลปินหัวใจธรรมดาที่คิดถึงส่วนรวม จึงทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่งดงามของชาวนาดูน จังหวัดมหาสารคาม
ความสุขของเฮาเองนะครับ ก็คือการที่ได้เห็น หนึ่งคนที่เฮาสอนมีพัฒนาการที่ดี แล้วก็บ่แม่นเฉพาะพัฒนาการของการแสดงการร้องการรำเนี่ยพัฒนาการด้านจิตใจ นี่ที่สำคัญ เฮาเห็นพัฒนาการของเขาไปในแนวทางที่ดี อันนี้คือคือสิ่งที่เฮา เฮาเฮาดีใจ อันที่สองก็คือเรื่อง เอ่อการมีส่วนร่วม ทุกคนมีส่วนร่วมเดียวกันมีความรู้สึกเดียวกันทั้งคนแสดงทั้งคนเบิง แล้วก็คนมาจอบเบิงจังเด็กน้อยเนี่ย พอเห็นแนวหมู่นี้แล้วมันเกิดอีหยังที่ผมว่าเกินคำว่าความภาคภูมิใจนะครับ ที่สำคัญก็คือ มันเป็นการเฮ็ดให้ชุมชน ยังคงภูมิปัญญาเหล่านี้อยู่
ตัวหุ่นนี้นะเป็นเครื่องมือในการที่จะให้เด็กๆเองเนี่ยเขาได้ เป็นกุศโลบายให้เด็กๆเองได้เข้ามาหาเราและเราเองก็เป็น เป็นตัวไปเชื่อมกับ เด็กกับชุมชนกับภูมิปัญญากับวิถีของในชุมชนผมไม่ได้มองว่าหุ่นผมมันมันเลิศหรูอลังการอะไรเลยนะผมใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เด็กๆเองเนี่ยเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเองบางทีมันไปเล่นมันก็เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างก็ ก็ไม่เป็นไรวันที่มันเล่นดีก็ดีดีวันที่มันเล่นไม่ดีก็ก็ไม่ดีเลยอันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นปลายทางจริงๆ
มาร่วมอนุรักษ์และสร้างสรรค์วัฒนธรรมท้องถิ่น ไปกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส